สวัสดีผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพามาดูของกินที่อูโจวนะครับ อยู่ในห้างนะครับ โดยมีให้เลือกวัตถุดิบที่เป็นไม้ๆแบบนี้นะครับ ทั้งเนื้อสัตว์และผัก สั่งมาไม้เดียวแต่เขาให้มาสองไม้เลยครับ อ๋อเป็นการนำไป นำไปทอดนะครับนำไปทอดอันนี้ มันฝรั่งนะครับ เนื้อสัตว์ต่างๆ พวกปลาหมึก แล้วก็มีน้ำจิ้มให้นะครับ แล้วก็เป็นอ่าที่มันโรยผง อยู่แล้วก็มีนะครับ เป็นมัด แล้วก็มีทั้งผักนะครับ มาดูผักกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมี ทั้ง อ่ากุ้ยช่ายเห็ดนะครับ ผัก กาดขาวบรอกโคลีเห็ด นางฟ้าเห็ดหอม หลายอย่างอยู่นะครับหน่วยดูดูกันนะครับ ผัก ผักทุกอย่างคือเสียบไม้นะครับ ประมาณ ไม้ละสิบบาทนะครับ ก็ที่เป็นเนื้อสัตว์ก็จะมีตั้งแต่ สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทนะครับ จะถึงยี่สิบห้าบาทก็มีนะครับ เป็นเมนูทอดนะครับ เดี๋ยวนำไปทอด แล้วก็เขาจะมีให้ทานนะครับ
那就来个中辣吧，这里吃。二十张，来一下单。
มีเต้าหู้เต้าหู้เหม็นด้วยนะครับ เต้าหู้สีดำๆ แล้วก็เลือกน้ำจิ้มได้ว่าจะน้ำจิ้มประเภทไหนนะครับ นี่ฮะ
给打包。
ก็เลือกวัตถุดิบที่จะนำไปทอดได้เลย แล้วก็ทาน
老板打包还是？
เดี๋ยวไงมาดูหน้าตาและรสชาติกันนะครับ รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ
我不知道是谁，我们是在老婆啊。
มันในร้านประเภทนี้ก็จะมีให้เลือกเยอะนะ นี่เป็นประเภทเครื่องใน ไส้ไก่ หนังไก่ เป็ด เนื้อ นะครับ หมู เป็นบาร์บีคิวที่มี ส่วนผสมของผักดอง ลูกชิ้นนะครับ ไส้กรอก มีปลาหมึกกุ้งนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆที่มันเป็นไม้หรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมัดรวมกันนะครับ หนึ่งมัดก็อยู่ในราคาเดียวกัน
我不敢动了，我忘了他一下，他又忘了我。
พวกไส้หมูสามชั้น มีปู มีหอย ข้าวโพดไก่นี่ไก่ครับ ปลายปีกแล้วก็ปีก ข้าวโพดนี่ก็ขยันนะครับ มานะ เสียบไม้ด้วยนะฮะ มีกุนเชียงแล้วก็พวกชีสด้วยอ่า ดูสิข้าวโพดโอ้โหเสียบไม้ ไม่ใช่ทีละเม็ดฮะ น่าจะเสียบทีเดียวแล้วก็ค่อย งัดออกมาทีละแถวทีละแถวนะครับ เนื้อไก่นะครับผม
ยี่สิบแปด
ได้แล้วครับผมของทานเล่นของเราเป็นเมนูทอดนะครับ หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วเขาจะมีพริกโรยให้เป็นพริก แบบ พริก ป่นผสมหม่าล่าเนาะ มันจะมีหม่าล่าด้วย รสชาติก็จะออกจากเผ็ดๆนะครับ ลองชิมดูสัก อย่างหนึ่งหน่อยดูน้ำจิ้ม นี่ฮะน้ำจิ้มเยิ้มๆเลย อืม เผ็ด ร้อนนะครับร้อน <laughs> กะหล่ำ กะหล่ำทอด มันก็มีน้ำจิ้ม รสชาติเผ็ดๆดีครับ นี่ปลาหมึก อืม เยอะครับปลาหมึก อืม หลายหนวดอยู่ แล้วก็ ยาวหน่อยขึ้นช่าย แต่ร้านก็จะมีน้ำจิ้ม ให้ครับน้ำจิ้ม เด็ด โอเคครับอร่อยครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อันนี้เต้าหู้ครับสั่งมาไม้เดียวแต่เขาให้มาสองไม้เลยครับ นี่นะครับ หนึ่งไม้สองไม้เลย <laughs> สองไม้นี่นี่นี่หนึ่งไม้สองไม้ให้ไม้มาเยอะแยะเลยครับ
ไม่
อ่า อืม เป็นเนื้อสองไม้เลยเยอะมาก
ปลาหมึกปลาหมึกแพง
อร่อยครับ
ปลาหมึกใหญ่สุด
อืม ปลาหมึกทั้งหมดนี่ห้าสิบบาท มีทั้งหมด สองสี่หกแปดสิบ
ผักไม้ละสิบ
สิบไม้ สิบไม้ห้าสิบบาทครับ
ไม้ละ
นี่ครับ ถูกใจอลันเลยของเผ็ดๆแบบนี้อือหืออ่ะเช็ดปากได้ลูก เลอะปากหมดแล้ว อ่า โอ้โหอลันกินเผ็ด ดูฮะพริก พริกแดงๆนี้อลันเอาไปกินนะ อร่อยอร่อย อร่อยไหมครับอลัน นี่ขนาดฟันหน้าไม่มีนะครับเนี่ย ไอ้เสื้ออีกแล้วเดี๋ยวมันแสบเดี๋ยวมันแสบใช้ชู อืม อันนี้เป็นมันฝรั่งนะ กินได้เก่งมาก ส่วนพี่นาไปเล่นมาเหนื่อยเล่นสวนสนุกวันนี้นะเหนื่อยๆกัน
ตรงนี้ดูสิหันไปดูตรงนี้
อ๋อใกล้ๆตรงนี้เอง เผ็ดๆก็กินได้ไงรัน อืม รสชาติเผ็ดขนาดนี้ยังกินได้เนี่ย
อร่อยไหม อร่อยไหม
จมูกเป็นแผลได้ไปชนโต๊ะมา <laughs> เดี๋ยวก็ปากเดี๋ยวก็คางอะไรเป็นแผลตลอดเวลาเลยเนี่ย อืม <coughs> อันนี้เป็นมันฝรั่งทอดครับเด็กๆก็ อารันชอบทานทานเผ็ดอยู่แล้วฮะพอทานได้อยู่ แต่ว่าฮันนานนี้ไม่ได้เลย
มันมีแต่ทอด อารันเอาอีกไหม เอาอีกบ้าง
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลย <laughs> โอเค เผื่ออยากกินอย่างอื่นไงลูก กดติดตามเลยนะครับผมเพราะว่าน้องอลันก็จะมารีวิวอาหารให้ ชิมให้ดูในอร่อยไหมลูกใช้ได้เลยเนาะอืม สำหรับเด็กๆก็มีนะครับอ่าไม่เผ็ด ก็มีน้ำจิ้มให้เป็นซอสเราเลือกได้มีซอสมะเขือเทศซอสพริก แล้วก็อันนี้เป็น
นี่ไก่
ไก่
ไข่เขาตัดเป็นรูปดอก
เป็นรูปดาวด้วย แล้วนี่ครับกล้วยกล้วยหอมเป็นลูกๆเลย ที่แรกยังไม่ได้ปอกครับตกใจจะทอดยังไงนะเขาก็ปอกเปลือกให้แล้วก็หั่นให้เสียบไม้มาให้นะครับกล้วยทอดพระเจ้าช่วยกล้วยทอดบรอกโคลีกะหล่ำปลีแล้วก็ไส้กรอกครับ อันนี้เด็กๆทานได้ครับไม่เผ็ดเผ็ดไหม ไม่เผ็ด
หนูบอกเขาว่าไม่ใส่พริกว่าไม่ให้ใส่พริก